รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้ผมกับแพทนะครับมาร่วมขบวนแห่นาคกันครับ ซึ่งในขบวนแห่นาคแบบนี้นะครับ นอกจากที่จะมีญาติๆแล้วก็แขกเหรื่อมาร่วมยินดีกับนาคนะครับก็ยังจะมีขบวนกลองยาวครับ ที่ขนเครื่องดนตรีมามากมายนะครับ มาสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานให้กับในงานครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งเครื่องดนตรีที่อยู่คู่กับงานบุญและสร้างสีสันมากขนาดนี้นะคะ ก็มีทั้งกลองนะคะ ฉิ่งฉาบกรับแคนค่ะ แต่เชื่อหรือไม่ว่างานบุญในวันนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ หากขาดเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งไป นั่นก็คือฆ้องนั่นเองค่ะ
สาเหตุที่งานในวันนี้จะเริ่มต้นขึ้นไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่าฆ้องนั้นถูกยกให้เป็นสัญญาณการเริ่มต้นของพิธีการต่างๆ เพราะเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 5,000 ปีก่อนนะครับ ในยุคสำริดมนุษย์เริ่มรู้จักการใช้โลหะ เริ่มมีการดัดแปลงนำโลหะมาเป็นข้าวของเครื่องใช้ ด้วยเสียงกระทบโลหะที่มีความแตกต่างจากเสียงอื่นๆ มนุษย์จึงเชื่อครับว่าเป็นเสียงที่อยู่เหนือธรรมชาติ และเปรียบการตีฆ้องดังการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือตัวเราขึ้นไป เพราะฉะนั้นนะครับเราจึงจะเห็นได้ว่าฆ้องมักจะอยู่คู่กับศาสนสถาน หรือศาสนพิธีเป็นส่วนใหญ่ครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับบ่อยครั้งที่เรานำฆ้องมาใช้ในงานมงคลระดับชาวบ้าน ไปจนถึงพิธีการหรือนาฏศิลป์ชั้นสูง ฉะนั้นนะครับจึงเรียกได้ว่าฆ้องนั้นอยู่คู่กับวิถีความเป็นไปในชีวิตของเรา จนไม่สามารถจะแยกออกจากกันได้เลยล่ะครับ
ซึ่งของที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับและถูกนำไปใช้ในงานพิธีสำคัญต่างๆครับ เชื่อหรือไม่ครับว่ากว่า 90% นะครับถูกส่งตรงมาจากหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านเดียวเท่านั้นครับ
ก็ทำกันทั้งหมู่บ้านนั่นแหละทั้งรายเล็กรายใหญ่ก็ประมาณ 70%
แล้วจริงหรือเปล่าที่สุดยอดฆ้องที่มีบทบาทอยู่ในนาฏศิลป์ชั้นสูง มาจากทายาทรุ่นสุดท้ายที่ยังคงสืบทอดภูมิปัญญาในการทำฆ้องแบบดั้งเดิมอยู่ค่ะ
มันไม่มีที่ไหนอีกแล้วฮะตอนนี้ก็มีที่นี่ที่เดียวในโลก
มาร่วมกันตีฆ้องร้องป่าวนะครับ ไปกับศาสตร์วิชาของคนทำฆ้องที่แม้แต่คนตีฆ้องก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ กับรายการกบนอกกะลาวันนี้ครับ เอาเลยพี่ เพื่อให้ได้รู้นะครับว่าฆ้องที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีวิธีการทำกันอย่างไรนะครับเราจะมีภูมิปัญญาของศาสตร์และศิลป์อะไรที่ซุกซ่อนอยู่บ้างนะครับ วันนี้ผมกับแท็จึงเดินทางมาที่บ้านทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ไม่เพียงที่นั่นนะคะ จะเป็นแหล่งรวบรวมเอาช่างยอดฝีมือมากมายอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่บ้านไซมูลค่ะ ก็ยังเป็นแหล่งรวบรวมฆ้องเอาไว้เยอะมากมายมหาศาลเช่นเดียวกันค่ะ แต่ที่นั่นนะคะจะมีฆ้องปริมาณมากมายสักแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราคงได้รู้คำตอบกันค่ะ โอ้มาถึงที่นี่นะคะ จะเห็นว่าที่นี่นะคะ มีของเยอะมากจริงๆค่ะแล้วที่สำคัญค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวอยากให้ดูของที่พิเศษอันนึงนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังไทยกับกล้วยนี่นะคะ คือของขนาดยักษ์ค่ะ เป็นของที่ใหญ่มากใหญ่ที่สุดเท่าที่เราสองคนเคยเห็นมาเลยนะกล้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ใหญ่มาก ใหญ่ขนาดเท่าทัดยืนกลางแขนได้เลยค่ะ ของยักษ์จริงๆ
และที่สำคัญนะครับ ร้านขายของที่นี่ก็ยังมีฆ้องหน้าตาแปลกๆ ที่เราไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยคุ้นเคยกันอยู่นะครับ แล้วก็มีมากมายหลายขนาดอีกด้วยครับ เห็นฆ้องสีดำกันมาก็เยอะแล้วนะครับ แต่ที่นี่มีฆ้องสีขาวขายด้วยครับ
น่ารักเนาะ
ที่เห็นว่าที่นี่ขายฆ้องกันเยอะนะครับ พอกำนันเจ้าของร้านบอกมาว่า เดิมในสมัยรุ่นปู่รุ่นย่าก็มีต้นทุนทางภูมิปัญญาในการทำฆ้องกันเพียงไม่กี่บ้านครับ แต่ระยะหลังเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น จากไม่กี่ครัวเรือนก็เริ่มขยายตัวทำกันทั้งหมู่บ้านอย่างเป็นล่ำเป็นสันนะครับ จนตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 20 ร้าน ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำฆ้องก็มีกันอยู่ 4 ประเภทด้วยกันครับ อย่างประเภทแรกก็คือฆ้องอลูมิเนียมครับ
อันนี้เป็นฆ้องอลูมิเนียมทำมาจากอลูมิเนียมทั้งใบเลย
อลูมิเนียม ทั้งใบทั้งใบครับทั้งใบ
อื ม
แล้วอย่างฆ้องอลูมิเนียมนี่เสียงเป็นยังไงครับ
เสียงมันก็ พอได้ดีเหมือนกันอ่ะผมว่าดีเหมือนกัน
ครับ
มันใสไหมพ่อกำนัน
มันใสใสใสดีอยู่
ตีให้หนูฟังหน่อยค่ะ
อ่า เสียงมันก็ดังดีเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดเด่นของฆ้องที่ทำจากอลูมิเนียมก็คือเสียงที่ดังกังวาน แต่ด้วยความที่อลูมิเนียมเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา ความกังวานของฆ้องอลูมิเนียมจะมีช่วงเสียงที่สั้นไปสักหน่อย แต่เสียงฆ้องอลูมิเนียมนี่ก็ยังไม่ใช่ว่าดีที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับฆ้องทองเหลืองใบนี้ครับ
เสียงดีกว่า
คือ ฆ้องทองเหลืองเนี่ยเสียงจะค่อนข้างทุ้มแล้วก็กังวานกว่า
กังวาน กังวานกว่าพูดง่ายๆกังวานกว่า
อ่า
ด้วยเสียงที่ดังกังวานไปไกล จึงทำให้ฆ้องทองเหลืองถือว่าเป็นฆ้องในอุดมคติ แต่ก็ต้องสู้กับราคาที่ค่อนข้างจะสูงสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าต้องการฆ้องที่ราคาถูกลงมาสักหน่อย พ่อกำนันบอกว่าต้องหันมาเลือกฆ้องยอดนิยม ราคาย่อมเยาและวัสดุทำจากเหล็กแบบนี้นี่แหละครับ
มันก็พอได้อยู่เหมือนกัน
อันนี้นี่จะมีความทุ้มแล้วก็จะรู้สึกถึงเนื้อวัสดุได้มากกว่าว่ามันจะหนักๆแน่นๆเนาะแต่เสียงจะไม่ใสจะสู้แบบทองเหลืองไม่ได้นะพ่อกำนัน
ครับครับ ใส่เสี ยง
เสียงจะหน่วง
ถูกต้อง
เออ ค่ะแต่ข้อดี
ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของเด็กคือขโมยมันไม่ค่อยลักตามวัด
ทำไมอะคะ ทำไมคะพ่อกำนัน
เพราะว่าเศษเด็กไปขายมันโลละ 7-8 บาท
โอ้โห
ถ้าทองเหลืองมันไปเจอทองเหลืองอ่ะไอ้ที่มันหายกันบ่อยๆอย่างของทองเหลืองน่ะโลหนึ่งมัน200
เออ
กว่าบาทไง
ค่ะ
แต่เด็กมันถ้า มันลักขโมยของไปถ้าเจอของเด็กมันก็ซวยไป
<laughs> อ๋อ
มันก็เลยเริ่มขายดีพูดง่ายๆเริ่มขายดี
ซึ่งนอกจากฆ้องเหล็กที่ได้รับความนิยมสูงสุดแล้วพ่อกำนันก็ยังมีฆ้องที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านวางขายด้วยนะครับ
นี่ประเภทที่สี่
ค่ะ
ครับ
เป็นทองสำริด
อืม
เราไม่ได้ทำเองมาจากพม่า
อ๋อ
เสียงมัน ผมก็ว่าเราทำสู้เขาได้อยู่
อ่า
แต่เผอิญก็มีคนเฒ่าคนแก่ถามหา
อ๋อ
เราก็ต้อง
หามาขาย
หามาขายพูดง่ายๆ
เออ อืม
แต่นั่นก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะพ่อกำนันก็ยังมีฆ้องอีกประเภทหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอสุดๆ และถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างชื่อให้กับที่นี่ ซึ่งจะเป็นฆ้องอะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ
ขนาดไม้ตีฆ้องยังใหญ่ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าฆ้องจะใหญ่ขนาดไหนครับ อ๋อ
คือลักษณะวัดท่องเที่ยววัดใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อครับ
ไปเห็นอยู่วัดนู้นใบใหญ่เอ๊ะ
อืม
ถามแหล่งผลิตของอยากได้ใหญ่กว่านี้ทำได้ไหมก็เลยทำใหญ่ใหญ่ใหญ่ได้เป็นการแข่งขันกันระหว่างหัววัด
อืม
ง่ายๆ
คือพอมีวัดหนึ่งทำฆ้องใหญ่ขึ้นมาปั๊บ
ครับ
วัดต่อไปก็แบบทำแข่งขึ้นมาฉันต้องใหญ่กว่า
เกิดขึ้นมา ใหญ่กว่า
ค่ะ
ดึงดูดคนเข้าวัด
ดึงดูดคนเข้าวัด
ค่ะ
อันนี้วัดผ่าศูนย์กลาง2 เมตร
โอ
นะครับ้
โอ้
2 เมตร
วัดผ่า 2 เมตร
สุดมือนี่ยังฆ้องยังใหญ่กว่า
ครับ
ตัวท่านอีกค่ะโอ้ เออโหนี่เป็นฆ้องที่ใหญ่มากๆเลยค่ะพ่อกำนันโดยเฉพาะ
ครับ
นี่เป็นยังไงล่ะเสียงโอ้โห
โชว์เสียงด้วย
เนี่ยครับ
เสียงนี่ก้องกังวานเลยนะคะ
ครับ
และของวันนี้ก็แต่งตกแต่งลวดลาย เขียนลวดลายที่วิจิตรสวยงามมากๆเลยค่ะพ่อกำนัน
ซึ่งฆ้องใบใหญ่แบบนี้นี่แหละครับที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์สร้างชื่อเสียงให้กับที่นี่ว่าเป็นแหล่งการทำฆ้องหนึ่งเดียวในประเทศไทยและพ่อกำนันยังบอกผมมาอีกนะครับว่าฆ้องที่ทำจากโลหะและเห็นว่าใบใหญ่ขนาดนี้นี่ทำด้วยมือล้วนๆเลยนะครับแต่การจะหาสุดยอดช่างฝีมือในการทำฆ้องได้นั้นพ่อกำนันกระซิบบอกผมมาครับว่าต้องมาหากันในหมู่บ้านแห่งนี้ที่ทำฆ้องกันแทบทุกบ้าน แต่ที่ว่าทำกันแทบทั้งหมู่บ้านจะเยอะขนาดไหนและจะต้องใช้ภูมิปัญญามาต่อสู้กับความแข็งแกร่งของโลหะขนาดมหึมาอย่างไรบ้างนั้นช่วงหน้าสนุกแน่ครับ